สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับอันนี้เป็นการสอนการดีดไพ่ ก่อนอื่นนะครับคุณจะต้องเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับไพ่ซะก่อนแล้วดีด นะครับในการดีดก็คือเราต้องเอานิ้วกลางเห็นไหมครับจับและดีดนะครับดีดขึ้นไปอย่างเบาๆนะครับ ดีดเบาๆการจับนะครับก็คือเราเอานิ้วโป้งจับแล้วนิ้วกลางดีดอย่างนี้นะครับดีดอย่างนี้เอาใหม่นะครับ จับแล้วดีดแล้วก็จับเห็นไหมครับดูนะฮะ คุณเอานิ้วกลางนิ้วกลาง เป็นตัวดีดนะครับส่วนนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเป็นตัวจับแล้วก็ดีด จับแล้วก็ดีดเห็นไหมครับเอาใหม่นะฮะ จับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเห็นไหมครับ จับแล้วนิ้วกลางเป็นตัวดีด นะครับในการดีดเนี่ยครับในการจับและดีดเนี่ยต้องเปิดมือทั้งหมดเดี๋ยวนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นี่จับเบาๆแล้วนิ้วกลางเป็นตัวดีดนะครับนิ้วกลางเป็นตัวดีดเอาใหม่อีกทีนะครับ จับแล้วดีด แล้วก็หัดฝึกหัดจับ นะครับจับนะครับอีกทีนะครับจับแล้วดีดแล้วก็จับหัดจับ ดีด เวลา เราถนัดมือขวาเนี่ยพยายาม จับปลายที่มือของมือของปลายไพ่ที่ปลายซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ดีด แล้วเวลาดีดครั้งแรกๆอย่าดีดแรงมากดีดเบาๆแล้วหัดจับก่อนหัดจับไพ่ นะครับหัดจับไพ่ เห็นไหมนิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับแล้วดีดเวลาเปิดไพ่นะครับเวลาเปิดไพ่ เวลาดีดไพ่ไปเนี่ยให้เปิดนิ้วทั้งทั้งห้านิ้วเลยเปิดออก เปิดทั้งห้านิ้วนะครับดูนะครับเปิดทั้งห้านิ้วอย่างนี้เลยเปิดอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ นิ้วชี้นี่ก็นิ้วโป้งจับแล้วดีดอย่างนี้แล้วเปิดไปตรงนี้ครับเปิดอย่างนี้นะครับโอเคครับดูอีกทีนะครับ จับแล้วดีดแล้วอย่าดีดแรงมากดีดเบาๆดีดเยอะๆหนูๆต้องฝึกนะครับ ฝึกเท่านั้นจะทำให้เราเก่งนะครับเรามาแล้วก็จับดูใหม่นะครับ จับแล้วก็ดีด นะครับเวลาจับ นะครับจับจับอีกทีนะครับ จับอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วก็ดีดเบาๆ จับอย่างนี้นะครับแล้วก็ดีด ถ้าหนูหนูดีดตรงนี้ได้หนูก็จะทำไพ่บินได้อย่างสวยนะครับเพราะว่าเวลาเวลาดีดไพ่ถ้าดีดด้วยมือเดียวได้มันก็จะสวยนะครับ อย่าลืมนะครับเอานิ้วชี้นิ้วโป้งจับอย่างนี้นะฮะแล้วก็ดีด เราไปฝึกดูครับ นะฮะลองไปฝึกดูเดี๋ยวจะมีมายากลหลอดกาแฟแจกฟรีนะครับ ส่วนหนูๆที่อยากได้มายากลอื่นๆไม่ได้แจกนะครับจะแจกตามที่อาจารย์ศักดิ์ต้องการให้แจกนะครับเวลาฝึก ใครที่ฝึกฝนได้แล้วถ้าเก่งๆส่งคลิปมาให้ดูบ้าง ถ้าส่งแล้วปรากฏว่าสวยนะครับ ปรากฏว่าสวยหรือใช้ได้เนี่ยนะครับถึงจะแจกฟรีนะครับไม่ได้แจกเปะปะนะครับแล้วเวลาสอนก็สอนเป็นคนๆนะครับอีเมลมาขอนะครับอีเมลมาขอ นะอีเมลมาขอนะครับ ต้องฝึกครับต้องฝึกครับโอเคครับขอบคุณมากครับจากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับ